แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวพามาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาทำเมนูลาบเห็ดนะคะ เห็ดซุปปิโร่ค่ะ เห็ดฝรั่ง แม่เหมียวสิพามาทำเป็นอาหารอีสานค่ะ แต่ว่าก่อนที่สิเอาเห็ดไปต้ม แม่เหมียวพามาต้มผักก่อนค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวได้ผักกาดดอกมา แล้วก็ได้บักบวบ ได้แครอท ได้ผักกาดขาวตามที่มีในตู้ค่ะ หลังจากต้มผักสุกแล้วแม่เหมียวก็สิพามาต้มเห็ดค่ะ เห็ดนี่แม่เหมียวล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างสองสามน้ำแล้วค่ะ แล้วแม่เหมียวก็สิพาเอามาต้มเลยค่ะ ใส่ลงไปให้เต็มหม้อเลยค่ะ ใส่ไปหมดเลย เดี๋ยวเพิ่นก็ยุบนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็ยุบนี่ค่ะ ทรงสิหลายจักหน่อยค่ะ แต่พอเดี๋ยวเฮาต้มเสร็จก็สิเหลือนิดเดียวค่ะ ใส่มือกดลงไป ใส่ทัพพีกดลงไปค่ะ จากนั้นก็คนๆเพิ่นจักหน่อยค่ะ ให้น้ำท่วมๆเพิ่นนะคะ เดี๋ยวเฮาสิทิ้งไว้สักพักค่ะ คนไปแบบนี้ละเฮาสิทิ้งไว้สักพักค่ะ ตอนนี้เห็ดเฮาต้มสุกแล้วนะคะ เป็นจั่งใดคะ เห็นบ่ หลายๆน่ะยุบลงหมดละค่ะ แม่เหมียวสิพายกไปนอกน้ำเย็นเลยนะคะ ไปล้างน้ำออกแล้วก็ปั้นออกมาค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ปั้นน้ำออกแล้วนะคะ เห็นบ่คะ เบิ่งเห็ดแม่เหมียวสิเป็นแห้งๆนะคะ ตามสไตล์แม่เหมียวคือเก่าค่ะ เอาเห็ดฝรั่งแต่ว่ามาดัดแปลงเป็นเมนูอีสานกินนะคะ ตามที่แม่เหมียวมักค่ะ แม่เหมียวสิเอามาลาบค่ะมื้อนี้ การลาบของแม่เหมียวมื้อนี้นี่แม่เหมียวจะลาบคือเฮาลาบเนื้อลาบหมูลาบหยังทั่วไปเลยนะคะ แม่เหมียวใส่เป็นหอมหัวใหญ่ค่ะ กับหอมแขกค่ะ ตามที่มีในตู้ ใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วค่ะ ใส่พริกค่ะ ไผมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะ แต่แม่เหมียวกินเผ็ดบ่เก่ง แม่เหมียวใส่ไปช้อนหนึ่งก่อนค่ะ แล้วจากนั้นก็ใส่ผงชูรสนะคะ ผงชูรสก็คือกันนะคะ เพื่อนๆ ผู้ใดบ่กินก็บ่ต้องใส่เด้อจ้าผงชูรส มื้อนี้แม่เหมียวก็ใส่เป็นน้ำปลาร้าขวดคือเก่าค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ แม่เหมียวเติมไปอย่างละนิดละหน่อยก่อนนะคะ แล้วมื้อนี้แม่เหมียวมักกินออกเปรี้ยวๆ แม่เหมียวก็ใส่บักนาวนำเด้อค่ะ แต่ถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่คือเก่าล่ะค่ะ กับข้าวบ่มีสูตรตายตัวเนาะ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วก็คนๆๆเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันซะก่อน เบิ่งแหน่ค่ะ เป็นตากินบ่ เอาซิมซะก่อนค่ะ ว่ามันแซ่บบ่ค่ะ คันบ่แซ่บจั่งใดเฮาจั่งปรุงใหม่ แม่เหมียวมีความรู้สึกว่ารสชาติมันจืดๆค่ะ แม่เหมียวจะปรุงเครื่องลงไปใหม่อีกรอบนึงนะคะ ใส่น้ำปลา บักนาวลงไปค่ะ แม่เหมียวมักส้มๆค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวใส่ลงไปอีกสองชิ้นค่ะ เติมข้าวคั่วลงไปอีกค่ะ แล้วก็เติมพริกลงไปอีกจักหน่อย ให้รสจัดจักหน่อยค่ะ จากนั้นก็คนอีกคือเก่าค่ะเพื่อนๆ รอบนี้มีความรู้สึกว่ามันสินวลๆขึ้นนะคะ เข้มข้นขึ้นกว่าเก่านะคะ โอ้ย เบิ่งไปเฮ็ดไปน้ำลายไหลค่ะ นี่ค่ะ เมนูอาหารอีสานของแม่เหมียวค่ะ ลาบเห็ดซุปปิโร่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นจั่งใดคะ เบิ่งแหน่ มาซิมเบิ่งใหม่อีกจักรอบค่ะ ซิมใหม่ เป็นจั่งใดลองเบิ่ง แม่เหมียวว่ารอบนี้แซ่บค่ะ ยกนิ้วโป้ให้เลยค่ะ ไปค่ะ เอาไปกินกันเนาะ เบิ่งแหน่ค่ะ รสชาติสีสัน มื้อนี้แม่เหมียวได้ผักสดพร้อมนะคะ ผักเฮาก็เตรียมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อย
สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆมาสู่กินนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวได้เมนู ลาบเห็ดจ้า ลาบเห็ด ลาบเห็ดซุปปิโร่นะคะ ลาบเห็ดฝรั่งค่ะ แม่เหมียวเอามาดัดแปลงทำเป็นเมนูอีสานตามสไตล์แม่เหมียวคือเก่านั่นนะคะ เห็ดนี่เอาไปลวกนะคะ เอาไปลวกให้สุกแล้ว เอาไปต้มให้สุก หรือว่าเอามาปรุงใส่น้ำปลาร้า ข้าวคั่ว น้ำปลา เฮ็ดคือลาบเฮาเลยค่ะ เฮ็ดคือลาบทั่วไปเฮาเลยนะคะ ค่ะ แม่เหมียวสิใส่หมดเลยค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ นี่ค่ะ มื้อนี้ได้ผักสดกับผักลวกนะคะ ได้ผักสดกับผักลวก กับนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ แล้วก็มีหมูทอด ลูกชิ้นทอด อย่างละนิดละหน่อยค่ะ มาเด้อค่ะ มากินนำแม่เหมียวค่ะ ได้บักบวบลวกค่ะ มื้อนี้ มาค่ะ เฮามาซิมเบิ่ง แซ่บบ่ แซ่บจ้ะ อันนี้บักแตงปลูกเองนะคะ เก็บมาจากสวน พอดีต้นเพิ่นตายเมื่อคืนหนาวคักค่ะ ก็เลยเก็บเลยค่ะ แซ่บๆค่ะ เบิ่งพริกค่ะ ตาฮัก ตาฮัก ให้แฟนเอาเห็ดไปส่งแม่ย่ากับส่งอา ย่าลาวได้เก็บบักพริกในสวนลาวมาให้ค่ะ นี่ค่ะ หน่วยน้อยๆ มันหนาวแล้วค่ะ เพิ่นก็เลยต้องเก็บ แล้วก็มีหน่วยใหญ่นำค่ะ มันบ่ทันใหญ่เต็มที่ค่ะ เพราะว่าอากาศหนาว เราก็เลยต้องเก็บเลยค่ะ เมื่อคืนติดลบค่ะ เมื่อคืนติดลบ 2 องศา ผักตายเบิดเลยค่ะ บักบวบฝรั่งแม่เหมียวมากมากมันกรอบค่ะ มันบ่ได้เป็นเละๆคือบักบวบบ้านเฮาแม่จ้าแม่เหมียวเลยมัก ผักกาดขาวลวกค่ะ ข้างหลังสิมีเสียงแฟนเราเบิ่งหนังแน่เด้อค่ะบ่เป็นหยังดอกเนาะ เพิ่นเบิ่งโทรทัศน์ค่ะ แม่เหมียวน่ะ จริงๆแล้ว เฮ็ดเป็นกับข้าวฝรั่งกับเข้ากันนะคะเฮ็ดเป็นซุปค่ะเอาครีมของฝรั่งมาแล้วเฮาก็ ไปล้างเห็ดให้สะอาดสะอาดนะคะ ปั่นให้แห้งบีบออกให้แห้งเฮาก็ไปตัดใส่หรือว่าเอาไปโยนใส่ ในซุปนะคะ หรือว่าใส่กับสปาเกตตีจั่งซี้ก็ได้น้ำซอสสปาเกตตีสดๆก็แซ่บแห้งก็แซ่บค่ะ เผ็ดบ่น้อพริก พริกอ่อนจ้ะ หมูทอดจ้ะ หมูทอดกับข้าวเหนียวแฟนเรามักมักเด้อ ฝรั่งเรามักมักกับตำแจ่วให้เราจ้ะ เสียงเพิ่นเบิ่งทีวีอยู่ข้างหลังเราก็กินข้าวด้วยค่ะข้างหลัง กินข้าว แต่บ่มาร่วม ดอกผักลวกค่ะ แซ่บๆจ้ะ เพื่อนๆผู้ใดที่ อยู่สวีเดน หรือว่าอยู่ฟินแลนด์หรือว่าอยู่ไสที่มีเห็ดอันนี้ ถ้ายังบ่เคยเฮ็ดลองทำเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บ เอาไปลวกซะก่อนแล้วก็บีบน้ำออกนะคะแล้วก็จังค่อยเอามาลาบจ้ะ แครอทต้มจ้ะ แครอทหวานดีดีจ้ะ แซ่บคักค่ะ มาจ้าแซ่บๆนำกันนะแม่เหมียวเด้อ ลาบใส่กันกับหอมแขกหรือหอมแดงแซ่บๆค่ะเข้ากันดีค่ะค่ะ ทอดลูกชิ้นหมูค่ะ เด้งดีดีอันนี้ลูกชิ้นแม่เหมียวทำเองนะคะแม่เหมียวลงคลิปไปแล้วนะคะให้เพื่อนๆไปตามเบิ่งเอาลูกชิ้นหมูเด้งๆนะคะ นี่ค่ะ เด้งดีค่ะแซ่บๆ บวบต้มจ้ะ อันนี้แม่เหมียวทำออกเปรี้ยวๆนะคะ ใส่บักนาวหมดสามซีกค่ะ แต่ถ้าผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะ หรือว่าผู้มักเปรี้ยวก็นี่กะแซ่บค่ะ แต่ถ้าเพิ่มความเปรี้ยวก็คือต้องเพิ่มเผ็ดนำค่ะ จังซี่เลยบัดนี้จ้ะ แซ่บค่ะ แต่ว่าเผ็ดแม่เหมียวกินบ่เก่งค่ะ แม่เหมียวลำไส้บ่ดี เคยกินเผ็ดยามใดก็มันสิแสบท้อง ก็ต้องได้หาหมอตลอดมาค่ะ ก็เลยลดพริกลง ลดไป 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 ก็กินเผ็ดบ่เก่งเลยค่ะ เสียดายค่ะ หนาวมาก่อน แตงบ่ทันหน่วยใหญ่อยู่ หน่วยน้อยๆก็มีค่ะ อันหน่วยนี้ก็กำลังสิใหญ่ นี่ค่ะ เมื่อคืนติดลบ ต้นตายมาเลย แม่เหมียวเลยเก็บเลยค่ะ กรอบดีค่ะ แครอทต้ม หมูทอดจ้ะ เรามาลองพริกกันค่ะ ว่ามันสิเผ็ดบ่ มันคือหน่วยเป็นตาฮักแต่ว่ามันกระดิ่งค่ะ เผ็ดเผ็ดค่ะ <coughs> พริกฝรั่งกับเผ็ดอยู่ตัวละค่ะ เผ็ดเผ็ด พอละค่ะ เผ็ดเผ็ด ขึ้นดัง มันเป็นเผ็ดขึ้นดังเลยค่ะ เป็น ออกแบบไหนล่ะ มันบ่ได้เผ็ดคือบักพริกไทยใช่ไหมคะ เผ็ดขึ้นดัง เผ็ดฮ้อนในคอ โอ้ โหดร้าย นี่ไหมคะ นี่ไหมคะ เอาแม่ย่าเราก็สิกินได้ เผ็ดปานนี้ มากินหมูแก้เผ็ดค่ะ หมูทอดเองค่ะ แซ่บค่ะ ลูกชิ้นทอด แซ่บคักค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ